สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับยายสร้อยคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ด อ่า น้ำยาไล่แมลงจ้า ไล่หนอนไล่เพลี้ยไล่แมลง หาวัตถุดิบหาได้ในครัวเรือนของเราเนาะจ้า อันนี้ขี้เถ้าจ้า ขี้เถ้า ก็มีน้ำถังหนึ่ง เอามาผสมกันจ้า ผสมกัน เทลงเลยจ้า เทลงเลย เทลงเลย หาหาได้ในครัวเรือนจ้ะ ไปสไลแมลง ออกจากพริกจากผักเรา บ่ต้องเลย ไปใส่สารเคมีจ้ะ ผักสะอาดปลอดสารพิษ จ้ะ เทลงแล้วเราก็คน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  เถ้าแล้วก็เอาช้อนเอาอันนี้ออกจ้ะ เงี่ยขี้ถ่านไฟออก ขี้ถ่านไฟที่หยังเงี่ยอะไรออก ที่ตักไปไหนเนาะ ช้อนออกเลยจ้ะ ไปฉีดไล่แมลงเนาะจ้ะ ช้อนออกให้หมดจ้ะ คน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 ให้มันขึ้นมา เงี่ยหยังหยังออกให้หมดจ้า แล้วไปฉีดไล่ ให้มันถิ้มไว้คืนหนึ่งก่อนเด้อจ้า จั่งสิไปให้มันนอน ให้มันตกตะกอนก่อน ให้มันเหลือแต่น้ำใสๆ แล้วเราก็เอาไปฉีดพ่น พริก มะเขือ ผัก ได้เบิดจ้ะ ทิ้งไว้ คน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 ให้มันนี่ออกจ้ะ ตอนนั้นมันใสแล้วบัดเราได้ ได้คืนหนึ่งแล้วเราก็ เอาผ้ามากรองเนาะจ้ะ กรองเอาน้ำใสๆมัน เดี๋ยวเด้อจ้ะ เอาแนวมากรอง อันนี้เฮ็ดไว้แล้วจ้ะนี่อันใสแล้ว มาแล้ว นี่อันใสกล่อง แช่ไว้แล้ว เดี๋ยวเอาผ้ามากรอง เอาผ้ามากรองก่อนจ้าจ้ามันจั่งบ่เข้าไป อั้นในหัวฉีด พ่นถ้าน้ำถังหนึ่งก็ใส่ ประมาณ น้ำห้าลิตรก็ใส่ไปผสมน้ำก็ ประมาณ สองแก้วจ้ะ นี่วิธีเราสิกรองก่อนนะจ้ะ กรองเอาน้ำนี่มันก็ เอาผ้ากรอง จับเบิ่งมันสิเป็นลื่นๆเลยจ้ะ อันนี้มันใสแล้วนี่เฮ็ดไว้แต่มื้อ อันนี้เพิ่งเฮ็ด ไปคืนหนึ่งแล้วเราก็มากรอง น้ำใสๆมันออกแล้วก็สิเอา มันสิเป็นลื่นๆเลย กรอง ถ้าเราสิเอาไปฉีดใส่ พริก ใส่พริกใส่ นั่นเราก็ใส่ป๊อกกี้ฉีดใบมันเลยจ้า ฉีดตอน ฉีดตอนบ่ายบ่ายกับยามค่ำค่ำแหน่ แมลงมันสิมักมาตอนยามบ่ายบ่ายแหน่ค่ำค่ำ บ่ายไปหาค่ำ บ่ายไปหาค่ำเนาะจ้า กรองหลายหลายชั้นมันจั่งสิตะกอนบ่ลงนำ ใส่ผ้ากรอง บัดนี้เราสิไปพ่นพริก อันนี้สิบ่ สิบ่เอาไปใส่ผสมน้ำจ้า เอาเรียวๆเลยไปพ่น กรองแล้วก็น้ำก็สิใสจั่งซี้จ้ะ ใส นี่ก็สิเอาไปพ่นเลยนะจ้า ผู้ใดมัก อยากได้ความรู้อีกก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า สิได้หา เฮ็ดคลิปใหม่ใหม่มาให้เบิ่งอีกจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย